โอเค ทุกคนวันนี้ก็ถ่าย MV เพลงไม่เชื่อใจใครอีกแล้ว ซึ่งนักแสดงของเรามาแล้วนะคะ นู่นนางเอกนั่งอยู่ตรงโน้นแต่ตรงนี้ก็คือพระเอกหรือเปล่าคะ
ตัวร้ายจ้ะ เวลาคิดถึงคิดถึงฉันตัวร้ายจ้ะ
คิดถึง พอรู้ว่าเป็นบทที่มันแบบมีความชั่วหนูคิดถึงพี่มากเลย
ช่วยอีกแล้ว
คือหนู
ช่วยอีกแล้ว
เอาจริงนะหนูพูดจากใจเลยคือพี่ชั่วได้ดีจริงๆอ่ะเออหนูชอบมากเลยบทมัน
ช่วยอีกแล้วช่วยอีกแล้ว เออช่วยได้ดีจริง
ช่วยได้เชื่อเลยใช่ป่ะเชื่อเลยว่า
ช่วยเชื่อ ว่าพี่แบบชั่วจริงๆอ่ะ
เออสุดยอดเลยอ่ะ
คือชอบที่พี่ชั่วมากเลยอ่ะเอ้ยหนูอยากให้พี่ชั่วตลอดไปอ่ะ
happy เลยอ่ะ เออ เอ้ยเหมือนชม ไปคุยกับ
เริ่มถ่าย MV กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเพลงใหม่ของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น กับบทเพลงที่มีชื่อว่าไม่เชื่อใจใครอีกแล้ว งานนี้ก็ได้นางเอกมากฝีมือน้องเบสรักษ์วนีย์คำสิงห์มารับบทเป็นนางเอก MV ค่ะ ซึ่งในวันที่ 6 มกราคมก็เป็นวันที่นัดกันถ่าย MV โดยงานนี้ก็มีเฉลยทั้งพระเอกและตัวร้ายเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งได้พี่แท็กภรัณยูมารับบทเป็นตัวร้ายใน MV ส่วนพระเอกก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นไปอย่างที่หลายๆ คนคาดเดาก็คือแน็กชาลีนั่นเองค่ะสำหรับ MV เพลงไม่เชื่อใจใครอีกแล้ว จะสามารถรับชมพร้อมกันได้ในวันที่ 9 มกราคมนี้นะคะ
น้องเอกน้องเอก
นางเอก
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวยมากแล้วฉันบีบไปว่าเบสพี่ขอดูไม่ต้องแพงไม่ต้องดูรวยนะ
ก็เสื้อเชิ้ตธรรมดา
ใส่อะไรก็ดูรวยดูแพงไปหมดงงมาก
ธรรมดานี่ธรรมดา
วันนี้พร้อมไหม
พร้อมมาก อยากให้ทุกคนรอดู
อ่าฮะ โอเค ทุกคนตอนนี้ตัวร้ายมาแล้วนางเอกมาแล้ว พระเอกมา10 โมง ใครทายถูกว่าพระเอกคือใครเดี๋ยวให้เสื้อด้วยมีเสื้อด้วย
ยังตอนนี้ไม่มา
เสื้อไม่เชื่อ๋ใจใครอีกแล้ว
อ อ
นี
ขอให้แต่คนทายถูกอยู่แล้วนี่พี่เจนนี่
่
ดูไลฟ์วันนั้นอ่ะ
แต่เขาทายหลายคน
อ๋อโอเค
มันก็จะมีตัวเลือกหนึ่งสอง
แต่นางเอกขอรับประกันว่าทุกคนต้องร้องไห้ตามกันแน่นอน
เออพระเอกมา10 โมงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเจอกันพระเอกของเรามืออาชีพรับรองว่ากล้ามแน่น
เฮ้ย ใครอ่ะ
ๆอุ๊ยขอโทษค่ะ
เฮ้ย
ขอโทษค่ะ
อยากเห็นกล้าม
เอ้ยแล้วนางเอก
อ๋อ เปิดให้ดู
ต่อไปนี้ฉันจะไม่เชื่อใจ
เพื่อนที่ไหน
ใครอีกแล้ว จะไม่รักใคร
ก็เพื่อนที่รู้จักไง
ง่ายๆแล้ว
ทำไมอ่ะก็เพื่อนส่งมา
ฉันเจ็บหัวใจ
ไม่
ก็บอกให้เอามา
ไม่
ถูกกระทำเหยียบ
มาไง
เพื่อนที่ไหนก็ตอบมาก่อนดิวะ
จากคนที่ฉันรักหมดใจ แล้วใครมันจะไป รักใครอี ต่อไปนี้
ครับเยี่ยมครับ
ครับวันนี้ก็ขออนุญาตถ่ายคอนเทนต์ได้ไหมพี่
ยินดีค่ะ
เกิดมาไม่เคยถ่ายเลยแต่ว่าจะถ่ายเก็บไว้บ้างนะครับเพราะว่าแก่แล้ววันนี้ก็จะมาได้โอกาสดีมากมาเล่น
ถ่ายได้เลยพี่
MV ของน้องเจนนี่ชวนมาเล่นชวนมาแบบด่วนเขาเรียกว่าด่วนเกินไปด่วนแบบที่ว่าคนเรากำลังทำกันกำลังจะทำงานอยู่ทำไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาลด้วยด่วนเกินไปก็ต้องรีบมาถึงจะขี้แตกไป20 รอบก็ต้องมาถ่ายให้ได้นะครับผมมาถ่ายเจนนี่ครับผมมาถ่าย MV ให้เจนนี่ครับเพลงดีมากครับผมก็ต้องรีบมาครับผมพร้อมครับเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากแต่งแล้วเนี่ยจะหล่อขนาดไหนเพราะว่าพี่ก็แต่งออกมาทีแบบนี้คือหล่อแบบเอ็ดเวิร์ดเลย
เบส
ค่ะ
พระเอกมาแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
มาทุกคนเราจะพาไปดูนะคะ ว่าพระเอก MV เพลงไม่เชื่อใจใครอีกแล้วคือใคร
ใครอะ หนูจะได้เล่นกับใครเนี่ย
กล้ามแน่นๆใครบ้าง
กล้ามแน่นๆพี่แท็กก็กล้ามแน่นแล้วนะมีแน่นกว่านั้นเหรอ
ใครอีก แน่นกว่านั้นมาเร็ว
ใครวะตายละไปดูก่อน
เอกโอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับเล่น MV ของน้องเจนนี่
สวัสดีครับ จะดีกว่านี้มีเวลาบอกผมก่อนสักหน่อยให้ได้ตั้งหลักก็คงจะดีมากเลยนะครับ
ขอโทษทีค่ะบอกไปตอนเที่ยงคืน
เฮ้ยเขารู้แล้วนี่หนูบอกเขาก่อนแล้ว
อ้าวคุย
ครับ
คือบอกกันแล้ว
เขาทัก คือเขาทักมาถามหนูว่ารู้หรือเปล่าว่าถ่ายยังไงบ้าง
ใช่ครับ ใช่เพราะว่า
เพราะพี่เจนนี่ไม่ตอบเขาเลย
เนื่องจากที่ว่าทีมงานผมหลายคนเนี่ยกังวลมากเนื่องจากว่าคุณเจนนี่ไม่ตอบไม่รับสายจนผมก็คิดว่าหลอกกูหรือเปล่าเนี่ยจนผมเลยต้องแบบว่ารบกวนถามน้องเบสว่าพี่ยังมีถ่ายอยู่ไหมน้องเบสก็บอกว่าอ๋อมีถ่ายอยู่อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ นี่ก็นึกว่าจะเซอร์ไพรส์นางเอกว่าใครเป็นพระเอกโอเคสรุปคือคุยกันแล้ว
เซอร์ไพรส์ไม่ทันแล้วเขาทักมาแล้วใช่
ใช่ครับผม
ขอบคุณมากเลยที่รับเล่นถ้างั้นวันนี้ก็ฝากเป็นผู้กำกับฝากเป็นยกกล้องฝากทำนู่นทำนี่ให้จบเลยแล้วกันงั้นขอตัวกลับก่อนเพราะน่าจะไม่ว่างค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อ
โชคดีครับผมไม่เป็นไรครับ
จริงเหรอ
เอาไมค์มาครับไปครับกลับบ้านครับคุณเจนนี่สวัสดีฮะ
อ๋อ
ก็เดี๋ยวผมจะจัดการดู location วันนี้เองครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วบทเป็นยังไงคะบอกนางเอกได้เลยนะคะจะเล่นให้เต็มที่
บท ได้วันนี้เดี๋ยวมันจะมีบทบู๊ใช่ไหมตอนที่นางเอกอ่ะ ต้องวิ่งผ่าไฟแดงไป
มันไม่มีบทบู๊มันมีแต่บทหวานๆอ่ะไหนลองเดี๋ยวมันจะมีฉากที่
ต้องทำอะไรบ้างคะ
พระเอกมองนางเอกแบบสงสารนางเอกทำหน้า innocent อ่ะไปดีกว่า
อย่าทำหน้าตลก
มองคนสวยไม่ได้ครับ
อย่าทำหน้าตลก
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอันนี้ลงโปรโมทนะคะ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ